สวัสดีครับ มาฟังเพลง จันทร์จ๋าหรือสงสารดาวนะครับ จันจ๋า ทำไมส่องแสงแรงนัก หรือมีรัก รอแลแฝงเบื้องหลัง ใครคนหนึ่งแอบรักเจ้าอยู่จะรู้หรือยัง กลัวผิดหวังทุกทุกวันเมื่อจันจากไป อรุณชายแสงแดดเริ่มจะก่อฟ้า เหมือนบอกว่าอาทิตย์มาให้จันทร์เลือนหาย จะขอเฝ้าคอยดูจันทร์เจ้าจนลับเลือนกาย อยากตัดสินใจ เลือกรักกายอาทิตย์จันทร์ดาว ไม่เข้าใจ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ รักใครดีดวงตะวันหรือว่าจันดาว ถ้ารักจันทร์หรือว่าอาทิตย์ก็คิดถึงดาว ใจจริงนี้รักจันเจ้า แต่กลัวดาวอาทิตย์เสียใจ ขอรัก ใครสักคนได้ไหม ขอฝากใจ มอบไว้ให้ช่วยรักษา สงสารเจ้ากลัวว่าดาวจะเสียน้ำตา เลิกคิดถึงใครดีกว่า ขอให้สัญญาว่าจะรัก ดาว ไม่เข้าใจ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ รักใครดีดวงตะวันหรือว่าจันดาว ถ้ารักจันทร์หรือว่าอาทิตย์ก็คิดถึงดาว ใจจริงนี้รักจันเจ้า แต่กลัวดาวอาทิตย์เสียใจ ขอรัก ใครสักคนได้ไหม ขอฝากใจ มอบไว้ให้ช่วยรักษา สงสารเจ้ากลัวว่าดาวจะเสียน้ำตา เลิกคิดถึงใครดีกว่า ก็ให้สัญญา ว่าจะรัก ดาว